ผู้ถึงพระรัตนตรัยใจมีพุทโธไม่ลงนรก คติธรรมหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เราจะไม่ยอมลงนรก เอากันจริงๆเอากันให้ได้กันวันนี้แหละ เอาตัวได้จริงๆขอทุกคนจงคิดว่าเราจะไม่ลงนรก ให้ทุกคนตั้งใจแบบนี้นะ ทุกวันก่อนที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆคือเวลาที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าจะลุกขึ้นนั่งก็ตามใจไม่บังคับถ้าบังเอิญลุกขึ้นนั่งจิตไม่เป็นสุขก็ไม่ต้องลุกขึ้นมานั่ง พอตื่นปั๊บอารมณ์สบายให้ตั้งใจเวลานั้นทันทีนึกในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วต่อจากนั้นไปใช้เวลาอีกนิดหนึ่งภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ เอานิดเดียวใช้เวลาสัก 2-3 นาทีเป็นอย่างมากหลังจากนั้นก็ลุกไปทำงานตามปกติ ขอยืนยันว่าทุกท่านลงนรกไม่ได้ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน จากหนังสือธรรมวิโมกข์หน้า 51 ปีที่ 38 ฉบับที่ 427 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 ขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครองครูบาอาจารย์เมตตาเทวดาค้ำชูทุกท่านเทิน ธ.ธรรมรักษ์